เราเริ่มต้นกันเรื่องที่เอาจริงตั้งแต่เมื่อคืนตอนแรกงงมากกำลังนั่งไถเอ็กอยู่เนี่ยนะฮะปรากฏว่าระหว่างกำลังดูอยู่เอ๊ะทำไมมันมีคลิปกระเทยตีกันแล้วดูเหมือนกับเมื่อคืนนี้มันร้อนแรงไล่เลียงกันมาเลยคือดูใน TikTok เองคุณผู้ชมเชื่อมาปรากฏว่าคนดูคลิปตอนไลฟ์สดเนี่ยที่ไปดักรอกระเทยฟิลิปปินส์เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เป็นหมื่นๆเลยในแต่ละช่องที่เขาไลฟ์สดแล้วที่มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากเป็นการไลฟ์สดโดยไม่ต้องนัดหมายของเหล่าบรรดากระเทยไทยที่ไปรวมตัวกันอยู่ตรงสุขุมวิท
อืม
11/1 ถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วเหตุการณ์เนี้ยคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกนี่เมื่อคืนไลฟ์สดตอนแรกงงจริงนะนี่ไม่ได้พูดเล่นคืออุตส่าห์เนี่ยต้องพิมพ์ไปถามกระเทยไทยอ่ะ
ค่ะ
น้องๆเกิดอะไรขึ้นจ๊ะ
อืม
<laughs> เพราะพี่งงมากว่าน้องไปล้อมอะไรกันตรงแถวบริเวณสุขุมวิท11เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับหลายท่านเนี่ยคงจะตอนนี้เริ่มกระจ่างแล้ว
เออ ค่ะ
นี่คือบรรยากาศตอนล้อมแล้วเหล่ากระเทยไทยกำลังเรียกกระเทยฟิลิปปินส์เนี่ยให้ลงมาข้างล่าง
อืม
คุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยถ้าพูดกันตามตรง ตอนแรกเราก็บอกเฮ้ยคนไทยเราเนี่ยน้องๆสาวสองน้องๆกระเทยเนี่ยไปกดดันกระเทยฟิลิปปินส์หรือเปล่าแต่พอจับต้นสายปลายเหตุ
อืม
มันก็มีเหตุผลเขาถึงเรียกเมื่อคืนนี้ว่าวันกระเทยผ่านศึก
ค่ะ
บางคนเรียกว่ามาคะเทยเป็นการนัดกระเทยมาพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายเอาอย่างนี้ก่อนจะไล่เลียงเผื่อคุณตาคุณยายงงนั่งดูข่าวอยู่เริ่มต้นช้าๆวันกระเทยผ่านศึกเนี่ยมันมาจากตอนแรกเหล่าน้องๆกระเทยไทยเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาโดนกระเทยฟิลิปปินส์รังแก
อืม ค่ะ
เนื่องจากว่าตอนแรกกระเทยไทยเนี่ยเซตแรกเลยคือ6คนโดนกระเทยฟิลิปปินส์ทำร้าย20คน
อืม
แล้วหลังจากนั้นที่มันบานปลายกันมาเรื่อยๆเนี่ยนะฮะ step เนี่ยมันจะอยู่ที่คลิปที่1คุณผู้ชมครับคลิปที่1เนี่ยน้องกระเทยน้องวายเนี่ยเขาไปกับเพื่อน
ค่ะ
แล้วตอนแรกเนี่ยกระเทยฟิลิปปินส์เหมือนกระทืบเท้าใส่
เออ
กระเทยไทยก็ถามมีอะไรป่ะ
อืม
แล้วกระเทยฟิลิปปินส์ก็เหมือนยั่วโทสะครั้งแรกเนี่ยอาจจะยื้อยุดรอบที่1แล้วไปเคลียร์กันโรงพัก
ค่ะ
หลังจากนั้นน้องกระเทยไทยเนี่ยแวะมากินข้าวเดี๋ยวก่อนจะฟังคลิปเสียงนะน้องกระเทยไทยคือน้องวายกับพรรคพวกแวะมากินข้าวไปเจอกระเทยกลุ่มเดิมที่กระทืบเท้าใส่คือกระเทยฟิลิปปินส์แล้วก็นึกว่าจบแล้วแต่อยู่ๆเนี่ยเหล่าบรรดากระเทยฟิลิปปินส์เนี่ยเหมือนกับไม่จบเปิดกีกี้
ค่ะ
กีกี้รู้จักใช่ไหมผมก็เพิ่งได้ยินภาษาของน้องๆกระเทยปกติเราเรียกจิมิ
เออ รู้จัก
ถูกไหม
จิมมี่ผู้หญิง
วันนี้น้องเขาเรียกกีกี้ตอนแรกก็งงกีกี้คืออะไรวะ
เออ อืม
กีกี้ก็คือจิมิ
แปลงเพศแล้วอ่ะ
และ อะไรอะไรเป็นอะไร
คือแปลงแล้วไงแปลงแล้วก็เลยมีกีกี้
ก็คือจิมินั่นแหละแต่เขาเรียกกันก็คือกีกี้
เออ กีกี้
ตอนแรกก็นั่งงงอะไรคือกีกี้อ๋อพอมาดูคลิปนี้เริ่มต้นคือน้องวายเนี่ยเขาบอกว่าพอตอนแรกเนี่ยทะเลาะกันรอบหนึ่งไปโรงพักแล้วกลับมาแต่มากินข้าวแต่มาเจอแก๊งกระเทยฟิลิปปินส์กระเทยฟิลิปปินส์ด่าเราอะด่าประมาณว่าโทษนะเหมือนให้กล้วยอะภาษาอังกฤษถูกไหมฮะแล้วก็บอกว่าฟิลิปปินส์ชนะกระเทยไทย
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ เออ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยกระเทยฟิลิปปินส์ก็เปิดกีกี้ประมาณว่านี่ ฉันมี
มีแล้ว
แต่เธอน่ะไม่มี
เออ
แล้วนี่คือรอบที่หนึ่งเอาฟังเสียงต้นเรื่องก่อนฮะมีน้องวายอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเอาฟังเสียงฮะ
ค่ะ
เปิดที่มาเต็มจอฮะ ไหนเปิดยังอะ คืออันนี้คือตอนที่เข้ากระทั่งการหลังจากนั้นตัวที่2ไล่เรียงมาเลยฮะเริ่มเปิดก้นเปิดกีกี้
อืม
ตัวที่2ไล่มาเลยนะฮะน้องวายเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยเห็นนะเปิดกีกี้แล้วนะ
ค่ะ
ประมาณว่าฉันมีแต่กระเทยไทยไม่มี
อืม
คุณผู้ชมครับเรื่องนี้มันก็เลยทำให้หลังจากนั้น คือกระเทยไทยเราเนี่ยผมเรียกน้องวายก่อนนะเป็นตัวหลักนำเรื่องน้องวายเองก็บอกอุ๊ยมันไม่สู้ดีแล้ว
เออ
จนกระทั่งตอนนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับน้องวายเนี่ยก็จะโดนเหล่าบรรดากระเทย20 รุม 6 คลิปตัวที่3ฮะ
ค่ะ
คราวนี้น้องวายเนี่ยมีด้วยกัน6คนจะเจอเหล่ากระเทยฟิลิปปินส์ถูกไหม
ค่ะ
เข้ามารุมทำร้ายเปิดเสียงฮะนี่ฮะ คุณผู้ชมครับเหล่ากระเทยไทยตอนนี้เรามีแค่6คนกระเทยไทยเนี่ยโดนกระเทยฟิลิปปินส์เนี่ยกระทืบไปเนี่ย20คน
อืม
พูดง่ายๆคือถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย6ของเขา20 ยังไงเราก็แพ้แล้วช่วงระหว่างกระทืบคุณผู้ชมครับในตัวนี้น่าสนใจก็คือกระเทยไทยฝั่งเราเนี่ยบอกว่าโดนกระเทยฟิลิปปินส์ขโมยกระเป๋า
ค่ะ อืม
แล้วก่อนที่มันจะไปที่สุขุมวิท11เนี่ยนะฮะมันมีต้นสายปลายเหตุคุณผู้ชมครับเพราะตอนแรกที่มีปัญหากันเนี่ยตอนที่นั่งกินข้าวก็คือสุขุมวิทซอย7 ระหว่างนี้แล้วตอนนั้นเนี่ย6
ใช่
ต่อ 20หลังจากนั้นเขาก็นึกว่าจบแล้วพอเสร็จจากตรงนี้ไปยกที่1คุณผู้ชมครับทางฝั่งของบรรดาเหล่ากระเทยที่โดนทำร้ายเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาโดนเหยียดหยาม ทีมงานเปิดตัวที่4ขึ้นมาเต็มจอไม่ต้องแบ่ง2จอฮะเปิดเต็มจอก่อนฮะไล่ทีละ step ฮะ หลังจากนั้น6เราโดนกระเทยฟิลิปปินส์กระทืบ20ตัวที่4ครับ
ค่ะ
ตัวถัดมาเนี่ย ทางด้านของกระเทยไทยก็เริ่มไลฟ์สด
ใช่
ก่อนจะเกิดการนัดหมายโดยที่ไม่ได้มีการซักซ้อมกันมาก่อนกระเทยไทยก็เริ่มไลฟ์สดบอกเนี่ยเจอคู่กรณีเหมือนทำร้ายนะ
ทุกคนด้วยนะคะ 1,960
อืม
แล้วเนี่ยโดนตีอะไรต่างๆลองฟังเสียงฮะ
ค่ะ
ล่าสุดนะคะเพิ่งเป็นหนูบอกก็อกดำจัดหนักจัดหนักค่ะอีนั่นน่ะมั่นมากอีเสื้อดำคือ อีก็อกดำคือแรงสุดเพราะตอนนี้มีคนจองกฐินเยอะมากนะคะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ1,960 คน กับเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นล่าสุดนะคะเพิ่งเป็นข่าวรุนแรงมากเลยจริงๆสำหรับLGBTQ นะคะบ้านเราเหยียดหยามกันมากเลยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการตบตีนะมันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีจริงๆเราก็คนเขาก็คนแล้วบางทีเราไปทำ ไปเที่ยว มันเป็นอันนี้แรงรุนแรงมากตอนนี้
คุณผู้ชมครับหลังจากนั้นเหล่าน้องกระเทยไทยเขาเริ่มไลฟ์สดว่าเขาโดนตีแล้วโดนกระเทยฟิลิปปินส์หยามเหยียดในการหยามศักดิ์ศรี
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มนั่งคุยกันว่าจะทำยังไงเข้าใจว่าตอนนี้เหล่ากระเทยไทยเนี่ยจาก6คนพอเขาเริ่มไลฟ์สดอะไรกันต่างๆว่าเนี่ยกระเทยไทยโดนตีนะ
ค่ะ อืม
หลังจากนั้นเนี่ยกลุ่มของบรรดาคนที่โดนตีเขาก็นั่งหารือกันถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีการไลฟ์สดแล้วก็บอกเนี่ยกระเทยฟิลิปปินส์เนี่ยที่มันตีพวกเราอยู่สุขุมวิท 11ปรากฏว่าเหล่ากระเทยซอยอื่นๆและกระเทยไทยจากทั่วทุกมุมในกรุงเทพ
เออ ค่ะ
พอรู้ว่าอ๋อมันกล้าตีกระเทยไทยเหรอแล้วเขามีการไลฟ์สดว่าเขาโดนตียังไงนี่คือตอนเหมือนกับคนไทยใช่ไหม
ใช่
กำลังรวมตัวว่าเนี่ย6คนเราโดนตีอยู่นะ
ค่ะ
แล้วเนี่ยกระเทยฟิลิปปินส์20คนเนี่ยมันไปพักอยู่แถวสุขุมวิท11 ฟังช็อตนี้ก่อนฮะที่เขาพยายามแจ้งตำรวจ
อืม ค่ะ
ตอนนี้เรามาหาทางออกนะคะโดยมีพี่ ตำรวจนะคะ มา ฟังปากคำจากฝั่งคนไทยนะคะท่านผู้ชม
ในช็อตนี้ก็ยังไม่เท่าไหร่แต่พอระหว่างที่คนไทยโดนตียกแรก6คนกำลังไลฟ์สดแล้วก็บอกตำรวจว่าเราโดน1
ค่ะ
2 3 4 คราวนี้แหละฮะคุณผู้ชมครับเรากระเทยทั่วทุกหย่อมย่าในกรุงเทพที่ใกล้ที่สุดพอรู้ว่ากระเทยฟิลิปปินส์เนี่ยอยู่ที่สุขุมวิท11 เรากระเทยก็มาพร้อมเพียงกันโดยไม่ได้นัดหมายเริ่มไปล้อมสุขุมวิท11ตรงบริเวณโรงแรมที่กระเทยฟิลิปปินส์อยู่
อืม ค่ะ
แล้วก็เกิดการรวมตัวกันแบบสมัครสมานสามัคคี
ค่ะ
แล้วที่มันปี๊ดที่สุดคือแม้กระเทยฟิลิปปินส์แง้มหน้าต่างออกมาแสยะยิ้ม
ใช่
เดี๋ยวดูนะฮะเปิด 4.2 ต่อเลยฮะนี่คนไทยยังดาดเดือดอยู่นะฮะข้างล่างแงะหน้าขึ้นไปกระเทยฟิลิปปินส์นี่
นี่
ฉีกยิ้ม เปิดเสียงเปิดเสียง คนไทยซึ่งอยู่ข้างล่างก็กวักมือลงมาเดี๋ยวนี้กระเทยฟิลิปปินส์ คุณผู้ชมครับแม้เวลามันก็น้อยเหลือเกินช่วงที่หนึ่ง
ค่ะ
หลังจากนั้นตำรวจเนี่ยเขาเริ่มเห็นแล้วว่ามันเกิดอาการเขาเรียกอะไรนะคนเริ่มมาเยอะขึ้นเปิดเสียงขึ้นมาด้วยฮะ ตำรวจบอกเอางี้นะคนไทยกระเทยไทยเดี๋ยวเราแบ่งคนได้ไหมอย่าเข้าไปในตึกทั้งหมดเราเข้าไปคุยกับกระเทยฟิลิปปินส์หลังจากนั้นคนไทยส่วนหนึ่งครับก็เลยแบ่งตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในคอนโดของ ฝั่งของกระเทยฟิลิปปินส์
อืม
แล้วเรื่องนี้น่าสนใจตอนที่คนไทยส่วนหนึ่งเข้าไปเนี่ยนะน้องๆกระเทยเนี่ยเขาเข้าไปเสร็จสรรพเรียบร้อยเขาไปเจอว่าไอ้ยกที่หนึ่งเนี่ยตอนที่เขาโดนลุมกระเป๋าสตางค์เขาหายแล้วเขาบอกว่าพอเขาตามไปถึงคอนโดของพวกเหล่ากระเทยฟิลิปปินส์เขาไปเจอกระเป๋าสตางค์ที่โดนฉกอยู่ในห้องนี้ด้วยเขาก็บอกเฮ้ยกระเทยฟิลิปปินส์ขโมยนี่หว่า
ค่ะ อืม อืม อืม
ปรากฏว่าหลังจากที่ส่วนหนึ่งกำลังคุยกับกระเทยฟิลิปปินส์ข้างบน
ค่ะ
กระเทยฟิลิปปินส์ต้องถูกเชิญลงมาเพราะถูกกล่าวหาว่าขโมยนาทีคลิป5เปิดเต็มจอฮะ
ค่ะ
พอกระเทยฟิลิปปินส์ลงมาจากสยะยิ้มคลิป5หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นดูนะฮะ ปรากฏว่าพอลงมาเสร็จมีคนถ่ายดูฮะเปิดเสียงครับ นี่คือเหตุการณ์ที่คนไทยก็ทนไม่ไหวเหล่าน้องๆกระเทยตบตั้งแต่หน้าลิฟต์ฮะเขาเรียกว่ามารอเธอตั้งแต่หน้าประตูแล้ว
อืม
แล้วหลังจากนั้นถ้าพูดกันตามตรงย้ำยังไงก็ตามคนทำร้ายก็ผิดนะฮะ
ค่ะ
ไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงแต่ก็เข้าใจพี่น้องกระเทยไทยว่าเหลืออดดันมาด่าเราว่าเป็นกล้วยแล้วก็บอกว่าตัวเขาเนี่ยดีกว่ากระเทยไทย 5.1 ไล่ภาพมาเลยฮะไม่ต้องเวียนแล้วฮะเปิดภาพไล่ขึ้นมาเรื่อยๆหลังจากที่มีการถอดรองเท้าตบดูฮะเปิดเสียงขึ้นมาด้วยครับ คุณผู้ชมถ้าเห็นจากภาพนี้ความเดือดมันมาตั้งแต่ตอนที่กระเทยฟิลิปปินส์เปิดหน้าต่างแสยะยิ้มใส่คนไทยข้างล่างเขากำลังโกรธอยู่อะและยังเหมือนกับคุณยังกล้าแสยะยิ้มใส่เพราะคุณขนกระเทยฟิลิปปินส์20กระทืบกระเทยไทย6คนดูนะฮะนี่ยังไม่ได้ออกจากโรงแรมนะฮะ
อืม
รองเท้านี่ไม่รู้ตบไปกี่ครั้งแล้ว
อืม
นี่ฮะกระเทยฟิลิปปินส์นี่ฮะตำรวจจะต้องเอาออก ดูนะฮะ โอ้โหเละฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับหลังจากนั้นตัวถัดมานี่เละแล้วนะฮะเปิดตัว 5.2 ฮะ มันจะมีกระเทยซึ่งอยู่ข้างนอกเห็นใช่ไหมฮะคราวนี้ข้างนอกก็ยิงภาพถ่ายข้างใน ดูฮะ ย้ำนะครับเราตีเขาเราก็ผิดนะ
อืม
อันนี้ เพราะวันนี้ก็มีหลายๆท่านตั้งข้อสังเกตว่าในท่ามกลางที่เรากำลังสะใจ เราลืมไปหรือเปล่าว่านี่คือความรุนแรง แต่ก็ต้องถามกลับว่าถ้ากระเทยฟิลิปปินส์ไม่ยั่วกระเทยไทย
อืม
มันจะมีอย่างนี้ไหมแล้วกระเทยไทยมากันโดยพร้อมเพรียงโดยไม่ได้นัดหมาย นี่ฮะ จนกระทั่งเหตุการณ์มารุมมาตุ้ม เห็นใช่ไหมฮะ คุณผู้ชมครับนี่คือช่วงที่กระเทยฟิลิปปินส์ถูกตีอยู่ข้างในล่าสุดบรรยากาศด้านนอกเนี่ยนะฮะผมอยากให้ดูกระเทยไทยพอเห็นฟิลิปปินส์ออกมาปุ๊บ ด้วยความเคารพกระเทยตัวลอยแบบชนิดที่ว่าเหมือนเคยเห็นคอนเสิร์ตมาที่แบบทิ้งตัวท่ามกลางฝูงชน
ค่ะ
แล้วก็มีคนผลัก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 อย่างนี้กระเทยไทยก็ทำได้
อา อืม
กระโดดลอยท่ามกลางแรงผลักของกระเทยไทยด้วยกันเอาเปิดภาพฮะดูฮะ ไปแล้วฮะ ไปแล้วฮะ กระเทยไทยลงไปแล้วฮะ ผมครับลอยตัวตบ ให้ดูภาพไปเรื่อยๆนะฮะนี่แต่ละมุมเห็นไหมฮะ แล้วกระเทยไทยไม่โกรธต่อให้เพื่อนกระเทยไทยจะเหยียบหัวเพื่อไปตบกระเทยฟิลิปปินส์ลอยตัวได้เลยนั่นคือดงกระเทยฟิลิปปินส์นะฮะเปิดเสียงขึ้นมาฮะนี่ ตำรวจอยู่ท่ามกลางไข่แดงตำรวจก็บอกเบาๆเบาๆแต่ไม่รู้จะทำยังไงแล้วตอนนี้ ดูฮะ ชมครับและนี่คือการลอยตัวเข้าไปท่ามกลางฝูงชนเห็นไหมฮะนี่กระเทยไทยนะฮะ
โอ้
ข้างล่างก็พยุงกระเทยไทยให้สู้กับกระเทยฟิลิปปินส์
แล้วตำรวจด้วยนะ
แล้วไม่ใช่ตำรวจฮะกำลังห่วงว่ากระเทยไทยตกบุบลงไปไอ้พวกข้างล่างก็นึกว่าเป็นกระเทยฟิลิปปินส์หรือเปล่าเลยโดนไปด้วยฮะ นี่ฮะจากที่ลอยตัวจะเข้าไปสั่งสอน จะยังไงก็ตามแต่เอาถัดมาเวลาน้อยขอดูภาพตอนเหล่าบรรดากระเทยไทยกับฟิลิปปินส์ถูกหิ้วไปโรงพักมันจะมีบรรยากาศกระเทยฟิลิปปินส์โดนหิ้วไปโรงพักด้วยนะฮะเพราะหลังจากเกิดเรื่อง นี่คุณผู้ชมเปิดเสียงฮะน่วมฮะ เละเลย
อุ้ยรีบวิ่งทำไม come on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  ทำไม
กูไม่ต้องการความไหม้ รบกวนเร่งรัดกำลังพลที่มาช่วยครับ ไปน้องลุก ไปดูร้าน
ครับนี่คือตอนนำตัวทั้งกระเทยฟิลิปปินส์มาแต่ว่าภาพหนึ่งเนี่ยที่หลายคนกำลังพูดถึงกระเทยฟิลิปปินส์นี่ฮะภาพนี้ฮะเละเลยนะฮะ หน้านี่แบบโทษทีคือจำไม่ได้เลย คือก่อนที่จะเกิดเรื่องน้องคนนี้ซึ่งเป็นกระเทยฟิลิปปินส์ เละนะฮะเดี๋ยวน้องผู้ชายค่อยเล่าฮะแต่ว่าประเด็นกลับไปที่กระเทยฟิลิปปินส์เมื่อกี้นี่ก่อน
ค่ะ
สภาพที่เละเทะเนี่ย ปรากฏว่าคือ ครับล่าสุดเนี่ยเราได้มีโอกาสไปคุยกับทางด้านคุณวาย วันนี้แกเปิดใจนะครับเพราะแกเองเนี่ยตั้งอยู่ตั้งแต่ตอนนาทีแรกเลยที่ทางด้านแกโดน6 ลุม 20 จนกระทั่งมาตามมาต่อที่สุขุมวิท11 คุณวายแกเปิดใจครับและนี่ขวามือคือสภาพกระเทยฟิลิปปินส์นะฮะหลังจากที่โดนทำร้ายเราก็ถามคุณวายว่าข้อเท็จจริงทั้งหมดเกิดอะไรขึ้นเป็นไปตามที่เล่าตอนแรกเลยเนี่ยตัวเองเนี่ยโดนทำร้ายก่อนหลังจากนั้นคุณผู้ชมครับก็ได้มีการเหมือนกับโทรศัพท์ปรึกษาเพื่อนว่าเกิดเรื่องแล้วก็เกิดการไลฟ์สดพอเกิดการไลฟ์สดกระเทยก็ค่อยๆทยอยรวมตัวกันมาในบรรดาเหล่ากระเทยไทยเนี่ยยกแรกเลยเนี่ย6คนที่โดนทำร้ายก่อนเนี่ยนะครับจะมีคุณเกมคุณเมย์คุณวายคุณอังคุณปุ้ยแล้วก็คุณเนิร์ด นี่ฮะนี่คือเหล่ากระเทย6คนแรกที่โดนทำร้ายและหลังจากนั้นก็เลยไปนั่งคุยกันว่าเอ๊ะพวกเราโดนหยามเหยียดแล้วก็มีการไลฟ์สดจนไลฟ์สดก็เกิดการรวมตัวของเหล่ากระเทยไทยคำพูดที่ทำให้กระเทยไทยรู้สึกรับไม่ได้สำหรับสิ่งที่กระเทยฟิลิปปินส์ทำร้ายเขานั่นก็คือนอกจากจะลุมตบเขาโดยตามมา20คนทำร้าย6คนยังมีการหยามเหยียดเกียรติภูมิคนไทยฟังเสียงคุณวายก่อนฮะเพราะเจ้าตัวก็ยืนยันว่าไม่คิดว่ามันจะบานปลายขนาดนี้แต่มีกระเทยไทยออกมารวมตัวกันเยอะมาก
หนูก็เห็นเขานั่งอยู่ที่ร้านทำเล็บเขาก็ถามหนูว่ามองเขาทำไมหนูก็ถามเขากลับว่ามึงก็มองกูทำไมนั่นนี่นั่นนี่นู่นก็เถียงกันไปเถียงมาเขาก็บอกให้หนูตีเขาตีเขาเพื่อจะเขาให้หนูตีเขาเพื่อให้หนูผิดหนูก็ใจที่จะไม่ตีก็เถียงกันไปกันมาเขาก็จะเอาขวดฟาดหนูเอาเก้าอี้มาฟาดหนูขู่แล้วพอทีเนี้ยก็เถียงกันไปเถียงมาก็ ตำรวจก็มาก็เลยไปสอนอกันทีนี้ไปสอนอหนูก็คิดว่าอีพวกนี้มันอาจจะกลัวแล้วว่า พวกหนูถึงมือตำรวจแล้วอาจจะไม่มีอะไรหนูก็เลยกลับมากินข้าว แล้วพอหนูกลับมากินข้าว ที่ ร้านอาหารนานา แล้วหนูก็กินเสร็จหนูก็เจอพวกมันหนูไม่รู้ว่ามันมาดีหรือมาร้ายหรือว่ามากินข้าวหนูไม่รู้แต่หนูไม่ได้คิดลบอาจจะมากินข้าวแต่มาเจอหนูแล้วก็ได้ตามในคลิปค่ะมันก็ทำ กิริยาแย่ๆใส่หนูพวกฟิลิปปินส์นะคะทำกิริยาแย่ๆใส่หนูตามในคลิปเลย
นี่ครับ